สวัสดีครับวันนี้ ก็อยู่กับช่อง Familyday วันนี้เราจะไปน้ำตกเจ็ดคตกัน
อยู่จังหวัดอะไรครับ สระบุรี
สระบุรีเดี๋ยวเราจะชมธรรมชาติกันนะครับ ที่น้ำตกเจ็ดคตเดี๋ยวว่ายน้ำให้ดูด้วย ไม่รู้ว่าน้ำจะลึกหรือเปล่า ถ้าน้ำลึกจะไม่เล่น อยาก ฮะ ไปกลับเถอะ
เดี๋ยวสิ เราไปดูก่อน ถ้าน้ำมันเราก็ไปเล่นตรงที่มันไม่เชี่ยวไง แต่ถ้ามันเล่นไม่ได้เราก็ไม่เล่น
แล้วก็กลับไปเล่นที่เดิม
ใช่ เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่ามันสวยขนาดไหนไงครับ
ต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่บนรถที่นู่นแล้วเนี่ย
เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูทางไปตรงนู้นกัน กัน
จะถึงแล้ว
เนี่ยเหรอน้ำตกเจ็ดคต
นี่ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถ เสียค่าเข้าปะ
ไม่เสีย
ไม่เสียเลยเหรอ
มันเป็น อุทยานไงมันเป็น
บริเวณนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ ตรงส่วนนี้จะเป็นบริเวณทางเข้านะคะ ก็จะมีน้ำตกตลอดทางนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมาศึกษาหรือว่ามาเที่ยวที่น้ำตก
นี่บริเวณน้ำตก
เจ็ดคตนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะอยู่ใน ส่วน ของจังหวัดสระบุรีนะคะ อยู่หมู่ที่ 8 บ้านหินตั้ง ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอยนะคะ จังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ห่างไกลจาก กรุงเทพมากนะคะ ห่างประมาณ 130 กิโลนะคะ เป็นน้ำตกขนาดเล็กนะคะ ระหว่างทางเดินจากหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาตินะคะ ไปจนถึงน้ำตกเจ็ดคตก็ อยู่ที่ประมาณ 1,200 เมตรนะคะ ประมาณกิโลกว่าๆ ก็จะมีลำห้วยตลอดทั้งทางเดินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่าน้ำตกข้างในจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราก็จะถ่ายระหว่างทางเดินนะคะ ให้เพื่อนๆดู ว่า ธรรมชาติสวยขนาดไหนนะคะ ก็จะมีเป็นลำห้วยนะคะ แล้วทางเดินก็จะมีต้นไม้เยอะแยะหมดเลยนี่จะเป็นเห็ดอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดอะไร
ต้นดอกเห็ดด้วย
แต่ก็สวยดี เราต้องมาถ่ายมุมนี้ด้วยลูก นั่นมันด้านหลังนะลูก นี่ได้แค่ครึ่งทาง กว่าจะถึงข้างบน
ไอ้เห็ด
อุ้ยสวยอ่ะ นี่เห็ดอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรไม่รู้อ่ะ
เหมือนเห็ดไอ้ที่มันแต่งในบ่อปลาเลย
สวยเนาะ
ต้องขอทานเลยดิ
สวยกว่ารูปอันนั้นอีกอันนั้นมันมีแค่ดอกเดียว
ขอทานนะ
ตอนนี้นะคะเราเดินกันได้มาครึ่งทางแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว เราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างทางเดินก็อาจจะมีแบบ ทางมันก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะคะ มันก็จะมีรอยทางที่นักท่องเที่ยวเดินไป ก็อาจจะมีแบบข้ามลำธารบ้าง เดินขึ้นโขดหินบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะมันค่อนข้างจะลื่น ส่วนวันนี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็ มากันเรื่อยๆนะคะ ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ ก็ถือว่าบรรยากาศดีเลยทีเดียว เพราะว่าแดดไม่ร้อนด้วย แล้วก็เดินได้เรื่อยๆนะคะ อาจจะมีหอบกันนิดนึง
ไปได้ โอ้คัน นะ
ครับ
โอ้โหตามมาดิหรือว่าถ่ายรูป
ก็ถ่ายอยู่แต่ว่าเหนื่อย
เฮ้ยเห็ด ป๋าเห็ดอันเริ่มเลย
เห็ดอะไรไม่รู้ เนี่ยผจญภัยของจริงเลยเนี่ย
เนี่ยเรามาซื้อรองเท้าเพราะอันนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่มันลงแรง
ขึ้นได้ไหม ไปเอาลูกขึ้นไปก่อน ลื่นนะตรงเนี้ย ระวัง
นะคะ ถ้ามีเพื่อนเดินมากันหลายคนก็จะไม่ค่อยน่ากลัวนะคะ
ทางเดินเราก็จะมีแบบน้ำตกตลอดทางนะ ชอบไหมลูก adventure ทำเหรอ ชอบไหมแบบเนี้ย ผจญภัย
ไม่ชอบ
มันน่าจะเอาเฟรนช์ฟรายไว้ที่รถนะเนี่ย ไปได้เหรอตัวเองเขาไปกันทางนี้เหรอ ไม่รู้อ่ะ จับลูกด้วยดิลูกลื่น
หมาไม่ลองเลย
ใช่เหรอ เขามากันทางนี้เหรอเมื่อกี้เนี้ย ไป
ไปได้นะ
จับมือลูกด้วย
โอ้โห ลึกมาก
ไม่ลึกหรอกล้อตลิ่งไปมันเป็นทรายด้วยตรงนี้ เดินบนหินได้ปะ
ลื่นมาก
มันเป็นหิน
เห็น น่าจะได้น้ำแฉะตูดเต็มหมด
มาว่าเล่นๆไปเถอะ โอ้โห
โอ้โห
ทางไหน ทางนู้นนะ ไปได้เหรอ
โอ้ยแสบตูดเลยเนี่ยป๋า
หินมันเข้าไปในรองเท้าอ่ะ เวลาเปิดเทอมเวลาเปิดเรียนเราก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังไง เดินป่า
โอ้โห
ระวังลื่นนะเหยียบหิน
โอ้
มันมีแต่มันเป็นทางเล็กๆคนที่เดินมาก่อนเราก็ยังมองเห็น
ฮะ
มีเด็กเดินไปแล้วก็บ่นไปด้วยนะคะ
โอ้โห
พอออกมาอย่างนั้นสุดตรงนั้นแล้ว
ถึงแล้ว อุ้ย เออไม่รู้อ่ะ ชูชีพไม่ได้เอามานะ เดี๋ยวมารอเล่นตรงนี้ก็ได้ ชุดมาหลายชุด อ่ะ
เอา
ดูดิ
ไม่อยากได้หรอ
ดูดิ
ได้
เล่นน้ำโชว์เพื่อนนี้บอกเพื่อนนี้ว่าเป็นไงมั่งสนุกไหม
นะ หนาวอ่ะหนาว
เดินป่าสนุกไหม
ไม่
กว่าจะเดินเข้ามาถึงเดินลำบากเหรอ
ลำบาก แต่ดูหน้ามันจะหนาว แล้วเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนานเท่าไหร่มานับนะ
เออ เป็นไงบ้างลูกชื่นใจปะ ชื่นใจไหม
ฟ้าไม่อาบน้ำเลย
ก็คือลักษณะน้ำตกที่นี่นะคะ จะเป็นน้ำตกไหลลงมานะคะ แล้วก็จะข้างล่างก็จะเหมือนแบบเป็นอ่างเป็นสระน้ำเล็กๆนะคะ นี่ก็วันหยุดก็จะมีนักท่องเที่ยวมา
ยังไม่ขึ้นนะ ต้องให้มันยืนก่อนถึงมันจะ
เล่นบ้างแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ไม่มีที่สำหรับแบบปิกนิกหรืออะไรนะคะ จะเป็นแบบธรรมชาติให้ศึกษาธรรมชาติมากกว่า
เท่าไหร่วะ
เราไปยืนตรงนู้นดิโชว์
มาเท่าไหร่
ฮะ
2 นาทีบอกมา
สนุกไหมเนี่ย เย็นไหมชื่นใจปะ
อยากได้แว่นน่ะมันใสว่ะ
เออ
อยากได้แว่นน่ะป๋า
แว่นอยู่ที่รถ
ดูหน้าดิ
โหใครจะเดินไปแล้วกว่าจะเดินมาถึง
เดินไปก็เดินมาเดินแล้วก็เดินมา
กว่าจะถึงเหนื่อย
เดินไปแล้วก็เดินมา สนุกนะเนี่ย
สนุกอะดิ
แต่บางจะไปที่บางไม่อยากไป
นะมาพาไปเล่นตรงนั้นไหม
ไม่เอาอ่ะมันลึก
ไม่ลึก
โหแค่ตรงนี้อะ
ป่าถ่ายน้ำตกยัง มันพร้อมเล่นมากอะ
ที่ยังมีน้ำด้วยปะ
มูล้อระวังโดนพี่เขาลูก เล่นดีๆโดนพี่เขาเปียก ใช่
มาดูนะ
ป่าผีเสื้อ ผีเสื้อเกาะหลัง เกาะที่หลังพี่เขาอะ อ๋อพี่เขาบอกว่าข้างบนไม่มีอะไร
นะครับมา
หืมอุ้ยมีปลาด้วย
ตรงนี้มันลึกเท่าตรงนี้ใช่ไหม แล้วดูตรงนู้น แค่นี้เอง
เออ
เดี๋ยวดูนะ
นี่มาเล่นตรงนี้นี่ลูกมา
แค่ตรงนี้พอดูนะ
นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ลูก
มาเต็มขาเลย
โหเข่ากระแทก น้ำตกสวย ธรรมชาติสุดๆ น่าเล่นนะตรงเนี้ยเย็น
ตอนนี้หนาวมากเลย เย็นมากเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะดำน้ำให้ดู ดำน้ำ
เออน้ำเย็นด้วย ไง มีปลาด้วย
ดูมองด้านล่างได้
นะ
มาลองถ่ายลงมาดิ
นะ
มันจะเห็น
เมื่อกี้ปลาตอดมือด้วย
นู่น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  น่าจะเอาลืมเอาขนมปังมา
เออ
น่าจะโอ้เจ้าขนมปังแบบไป
อืม
โยนตรงนู้นอ่ะ สายมากว่าเราให้พี่
ไหนมันล้อเล่าให้เพื่อนฟังดิว่าเดินขึ้นมาเป็นไงมั่ง
ไม่เหนื่อยนะ แต่มันต้องลุยน้ำเปียกกันกางเกงเลย
เป็นไงมั่ง เออสนุกไหม ได้เดินตามป่ามา
ไม่
เมื่อยเหรออย่าเสี่ยงไปเดี๋ยวโดนเขา
ไม่ บองบอกไม่ ไม่ได้เมื่อย
อ๋อไม่เมื่อย ร้อยอย่าเฟี้ยงนะไม่เอาลูกโดนพี่เขาน้ำมันกระเด็นด้วย
ที่นี่ดีนะ
อืม พอแช่แล้วมันก็ไม่เย็นนะเนี่ย
แต่ถ้ามาใหม่ๆอ่ะ
อืม
ไม่อยากจะลง
เออ คุ้มค่าที่เดินมานะเนี่ย
เอ้าเขามีคนทหารด้วย
คนดูแลรักษาลูกรักษาความปลอดภัย
ทหารเขาให้เล่นเหรอ เผื่อจมน้ำเหรอ
ใช่ เหมือนคนหลงป่าอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยดูแล
อ๋อรู้แล้วมึงรู้แล้วเพื่อนป่ารู้ทางได้ไง
ทำไมอะ
ก็จะ เนี่ย คนดูแลบอกแน่เลย
อืม
ใช่ไหม
อืม มีไหมปลามันมาปะ
มา
มองไม่ค่อยเห็นเลยอะ
มาอยากเห็นว่ามาเอามือไว้ในน้ำดิแล้วก็เอาหินไว้บนมือ
นู่นไงมาแล้วมาแล้ว
นี่มาตรงนี้
นี่เดี๋ยวป๋าจะโชว์โดดน้ำให้ดูนะคะ ว้ายมาแล้วปู
นี
ตอนนี้นะคะก็เวลา
่
อย่างเย็นเลย
ประมาณบ่าย 3แล้วจะเริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวเรา
สวยมาก
กลับกันเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะ
หายไปไหนกันหมดอะ
ใสมาก
เย็นไปกว่านี้
มามีบัวด้วย
อู้ดูผีเสื้อดิ
เต็มเลย
เต็มเลย
เราก็ต้องกลับกันก่อนนะคะ
หลายสีเลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Familyday บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน บ๊ายบายค่ะ